แม่น
นะครับมาสู่ช่อง
น่ะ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 
เพราะว่าหมาแข็งมันบ่
แม่น
ช่อง
คือไม่ตุ้ยใช่
น้ำคานาคาสิครับนะครับนะครับ แองเห็ดนึ่งผักคาสิครับ
ปลาลาเอาเอา
อันอยากกินอันอันเช้าคา
เพราะว่าอยากผักเนาะ กินเก่งปลาก็ได้เอากิน <laughs> กินด้วยอ่ะ
นะครับสิครับ
เมื่อละเบิ่งมาอีแดงเบิ่งมา
เอาคำเขาว่าหมาแข็งก็คือใกล้เหรอ
น่ะน่ะพอกพอกไป
ไม่
เฮาไปพุ่นเลย
อืม
อ๋อ ใจไกลละมียัง
หมาเอียกอีเลยเลย
มีเฮาไปแล้วนะ แล้วน่ะพวกพวกไปทางหงอีเลพุ่น
อืม
มันมีหงอีแดงได้น่ะ
เนาะ
อืม เบิ่งน่ะไปหลือ
ข้าวสรุป
เฮาไปแล้วยังเลยน่ะอยู่ทางละอย่างอยู่ จักหมาผู้เว้ย
อิ่ม
ที่มัน
แล้วก็หา
เก่งป่าก็ไปเอาล่ะ
เนาะ
ฉันจะแต่งตูเข้าบ้านก่อน เอาเก่งป่าอยู่
เป็นกว่าเท่าอุ่นเนาะ
เก่งป่าฉันก็ชมมาอู้คนนั้นอยู่ เพราะว่าหยุดไปหยุดเนี่ยนะก็หยุดป่าของเราแบบ
อืม
ว่า อันฉันก็ชอบมุกมาจ่างคือป่าคือเฮ็ดนี่
อืมอืมแย่มาจะสมมุติ
ว่ามันมีเป็นหน่อไม้เป็นหน่อไม้ไรจุดแซ่บแล้ว
ลูกเสือผักเนา
เนาะหุ่น มันแซ่บมาก
คือจะก่อนค่ะ เก่งคืออัน ผักอีหุ่ม ปลาดุก
กิน
อันนี้ฮะ
ป่า ชื่อนี้
ยุกกินต้นป่าละ
ต้นไก่ต้นป่า นี่มดเสียป่าดุก
ฮะ เหงาแค่บางทีโอ้ละ
เอ๊ะมีอูก็นำนโมเด้
เรื่องเรื่องเรื่องธรรมดา เห็นถ้าไปก็จะไปจะได้หักคืน
เอ็นเอ็นหาเอ็นเอ็นอีสาน
ไปปั๊มเดียว
อืม
ว่าปั๊มเดียว
แล้วเข้าไปได้แรงหลังค่ะ
เออเหยาะเดียวแล้วก็ปั๊มเดียวเบิ่งแม่ยาน เพิ่มบางทีเราเพิ่มมาอีก เพิ่มมาอีกกลิงกลึกเพิ่มมาอีกกลิงกลึกกันแล้วว่าหมาแล้วมีชื่อในเรื่องว่ามันเหยาะเดียวนั่นเนาะ
หมาไก่ ไก่นะครับกินทนแล้วก็
นก นก
ไข่ประตูไว้แล้ว ไก่อันสับของข้าวของข้าวอันเจ็ดตัวนะ อันอะไรก็น่ากินค่ะ มาอีกก็ชักก็กินบ่ไป
ยังบ่ยอดละว่าน้ำกรดเนาะ
ไปยอดก็เศร้าค่ะมื้อ เห็นเห็นเห็ดเก้าก็เอามาแกง
จักจักทมเห็ดเห็ดอันทมออดตะไหเฮาน่ะเห็ดอันนั้นน่ะเคยออดได้ป่ะเห็ดผีบื้อ
<laughs>
ก็ได้ปิดเบิ่งแล้วมีอันนี้เพิ่นไปเพิ่นยังมีโอะเนาะ ผัดเห็ดเพื่อขุกมันแล้วมีมันบ่ดอกเดียว
แต่เก่าเขาเป็นชั้นอยู่เห็ดเป็นสูง
ถ้าบักลืมมื้อนั้นมื้อวานนี้มื้อชื่นนะกะ ดอกขี้ลายป่าเอ้ย
อ่ะอาม่าจะลงมา
ฮะผมจะซื้อนี้เขาว่ามันคือลาย
อืม
เอา
คือตายเถอะ
โดยกระปูควายเพิ่นว่าเชิญไปหาขายไปหาขายลูกกันคือชื่อกระปูหน้าก็จ้อยป่า
อืม
โน
จ่อยกันเบิ่ง
ปูหน้ามันก็ไม่เยอะ
ไอ้ฝนตกหลายแล้วกันลงมาแล้วข้ามมาที
เขากินกระปูเดือนเก้าสิบพุ่นเนาะเฮากิน
อืม อีไฟยามาอยู่วันเฮาเนาะ
อยู่อยู่เด้
บอก
ยายพาขายก๋วยเตี๋ยวก็ไปหาเห็ดเพาะเห็ดผือ
อืม
ยายดอกตามเพลงเขาเมานั่นล่ะ
อีไฟ
เขามีจังยามันมีอะไรอยู่
อืม
คันเถอะ อยู่ขายของ
เนี่ยกระเด็นเนาะยามันก็เอาเนาะ
ยายพาขายมันก็ยังได้สี่ร้อยกว่า
โอ้ เห็ดเพาะเท้าตัว
เอิ้นครับเป็นอยู่บ่
ฮะ
นี่ครับ
ขายเปลี่ยนไม่ให้เอกก๋วยเตี๋ยวเปลี่ยนมันอยู่พุ่นมาขายก๋วยเตี๋ยว
อืม
ยายพากะขายก๋วยเตี๋ยว
เนี่ย มันก็ขายแข่งอีนั่นล่ะ มันหลุมมันล่ะเนาะ เพื่อว่า
อีนันยาละพัด
บ่เออ เขาแม่แก่นะ ตายพอได้แล้ว
หมานี่ต้องมันเป็นไข่กันเลยเนาะ
ที่หลุมมือเลย
มันหะ หมากันนี่มันหะ
บอกได้ว่า
มันกินหลายมันก็หะหมา
อืม
อีแต่ดำน่ะไปให้เขามือไปหาฉีดยา
บอก หาถามได้ที่ยานะ
บ้ากับคุณบุ ในมีมีเจ้าเนาะไม่ได้รับจ้างเนาะ
อืม
ไอ้เจ้าของเจ้า
แม่นความ
ฉันไปในกงมีในเงินเศษปีละเศษกว่า
อ๋อ
ขายมา ขายได้ที่ผืนหนึ่ง
เรายังไม่ซื้อรถ
ได้ละพัด
ได้แล้วบอก รถยนต์
แต่เอาแต่ดำที่เรียกพุ่นเอาเงินแต่ดำมาซื้อแล้วแหละจะขายที่ดินแล้วแต่ดำไม่ขายแล้วขายปีนี้ละ
อ๋อ อืม
ขายปีนี้แหละไอ้บุญให้ในต้น
อืม
กับผู้ชองกองผู้ละไม่ล่ะ
โอ้ย
เงินเศษน่ะปีหน้าก็อีเศษนึงล่ะ
บ่
ขายนะ
อืม
ว่าดินแต่ดำบัดบ่เพเขาเอา
เออขายหันเอ้ย
ส่งไอ้น้องบ่เฮ้ย
อืม
คำว่าอันหนึ่งพัดเอามีแล้วไม่ได้ลูก
เออ
ทำมันตัดกัน
ก็สิสร้างได้แล้วเนาะว่าที่ดินเขาหลายเนาะ ลูกผู้กับลูกนักกะบ่
เฮ้ยอันอีนายตันอีนายตันนะว่า
มันโสมนะ
เออแล้วพัดตันไปเลย
ดันตัวนึงก็มีข้าวตัวนึง
ต้องเป็นลูกเนยบ่ อัน คำว่าอีนายก็ตันอีนายก็ตันเลยเขา
เออ
ตัน
ไปไอ้ทึ่งแม่สิเนาะให้รถชุดใหญ่
เออเอเตอร์มีบ่อยส่งโกงพอแล้วแม่
เออ
ขายที่ดินกัน
มันก็ละมาเอาอยู่
ถ้าไม่เห็นถ้าบ้างก็วุ่นมา
บ่ อย่าแต่ว่าเขาปั่นดิวแล้วขึ้นมาเฮ้ยเพื่อจะขายที่เดียวจะขายเนาะ
ปันเดียวแล้ว ถ้ามันไม่บ่อยว่าอันแต่ดันนะมันมาตายแต่พีละว่ะ
เออ
แล้วการ ที่ดินหื่นกัน
เอา
เขามาสร้างนะนุของเขาทั้งเบิดมาชื่อของเขาในเกียรติมันก็เดี๋ยวนี้ก็ นายทุนเขาก็มาสร้างเฮือนสร้างผืน
แต่ก็ไปมันจะเกิดแต่อันนายอันดาไต่ก็ถึงมาถึง
อ่ามาเลยเลยแต่ดำว่าเขาเลยอยู่คนน้อยเลย ไปเลยเจ้าเลยเนาะ
ไปแล้วบ่
เออเจ้าไปแล้ว
ไปเอ็ดที่ดินแม่มันบ่เฮ้ย
ฮะ
เอ็ดที่ดินแม่มัน
เอาว่าเขาตายไปเลยหรือถูกอีเจ้านี่บัด
โอ้
ลูกอีนายนี่ตายไปแล้ว อืม เออ
อีเท่าก็ได้
กินไหมเนาะ
หลายแล้ว
แกงป่าจนเบิด
ยุบกินต้นมันละวะหะ
เนาะนี่สามต้น
อืม บีกินบีกินเหรอถ้าเก่งเนี่ยเถอะ
มีเฮ้ย ว่าป่าดุมัน ป่าดุมันเชลชาเขาแล้วมันลงบ่ามันลงแวะ
เออความหลัง
เอามาขายให้เฮาแล้วกันไม่ได้ว่าปลาดุกนาได้นี่นะกันว่าปลาดุกเขาเลี้ยงกันว่า
อย่าแต่ว่ามันมามันไปแล้วคือ
มันไป ถ้าไข่เต็มท้องเลย
โอ้
เจ้าบาทเลย
โตจะเดียว ทำจะเที่ยวมือบ่อันคือว่าถ้าว่า
จักหลุดปืน
จะป่าดงจะป่าดิ่งคือว่าลุดลุดลุดเบิดเงินจบ
จะว่าอะไรมันเฮาเลยของเขาอยู่ตรงนู้นเออ อันนี้ก็คือรถมอเตอร์ไซค์ อยากขอท่า ดินคนละอันโหยโหนก็ได้สีภาษี ที่ป่า
อืม นั่นแหละ อีวันว่าสิ
ชอบ ละเพื่อนก็ได้สีภาษีหรือก็สีภาษีแหละ บัตรกันนะอยู่เดี๋ยวเลือกเนาะ
อืม
อยู่นี่วะ หาก็หาเต็มบัตรเต็มมือก็เด้อ
อืม
เสียภาษีก่อน เสียภาษีก่อน เรื่องบัตรของมันจ้ะ
หวยลาก็ไป นี่เนาะข้ามันไม่ได้เปลี่ยน เอาไม่ไม่ละข้าวเขาเอ็ด เขาโอดขึ้นไปคือ เงิน เมียเขาก็
งามแท้รถไอ้นี่นั่นเนาะเนาะ ขอเท่าดินในนี้กันก็หื่น ขอเท่าก็หื่น เออ ขอเท่าก็หื่นกันก็หื่นแล้วก็ อ่าเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนผือ
มันยังเราเอามาบ่เฮ้ย
เพื่อ
เขาลูกนี้
เอากันนี้แล้วสี่หื่นเนาะ
อืม
กันสี่ก็ได้คำพูจักบ้านเลขที่อยู่ดี
เออ มันไปที่เรื่องไม่ได้แล้วก็แล้ว
เอาเพื่อสี่ก็ได้
เออ
ขอเก็บท่านยังก็ได้จะใช้ได้เลยครับผมครับ